ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นะฮะ และวันนี้ครับเราก็มาเจอกันในเกม Incredibox นั่นเองครับ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมวันนี้เสียงพี่จิ๊บเป็นแบบนี้นะ ก็เพราะว่า mod นี้ก็คือ mod Sprunki แต่ว่า Here Baby พวกเขาทั้งหลายได้กลายกลับเป็นเด็กน้อยฮะ เอาละ จะเป็นยังไงเนาะถ้า Sprunki ย้อนเวลากลับไปเป็นเด็ก มันจะเป็นเหมือน ปองบ้องเหมือนพี่จิ๊บหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าถ้าเราย้อนสมองกลับไปเป็นเด็กปัญญาอ่อนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ไป โอเคนะ เราบอกไว้ก่อนน้องๆทุกคน this is not done มันยังไม่เสร็จดี แต่ว่ามันก็เกือบเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่า แต่ละตัวมันน่ารักแค่ไหน ไปดูกันเลย Orange ตัวที่หนึ่งแป๊บ เฮ้ย เป็นเด็กผู้ชายน่ารัก เป็นไง ตัวเตี้ยลงครึ่งหนึ่งเหรอ <laughs> แต่ โอเค ไม่แปลก ไม่แปลก อ่ะ เรด โอ้ย นี่น้องชายนี่พี่ชายปะเนี่ย ดูดิ แหมดูหน้าเขายังแอบแบบเคร่งขรึมเหมือนเดิม อ๋อครับ โอเค บีดเบบี้ตัวที่สาม ครับ นั่น อ๋อ ไม่เหมือนสามพี่น้องเลยว่ะ <laughs> น่ารักจริงๆเนี่ย มอดนี้นะครับ ดูสิ โอเค ตัวที่สี่ฟันบอดดูซิจะเตี้ยลงไหม โอเค น้องๆ น่ารักทุกตัวครับ ดูสิ หลังจากที่กลายเป็นเบบี้แล้ว น่ารักขึ้นเยอะเลยว่ะ อ่ะ ตัวนี้ครับ น้องดอกไม้ของเราแวบ เอ้ย cute so cute น่ารักมาก ดูดิ ปกติก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ แต่มาเจอแบบนี้คือ น่ารักโคตรๆเลยว่ะ อ่ะ ลองดูบีดฮะ บีดทั้งหมด ดูดิน้องๆ แบบ Sprunki ย่อส่วนครับ น่ารักมาก น้องๆดูสิ โอเค โอเค เฮ้ย น้องๆว่าไงบ้างครับ mod นี้น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองดูต่อไปครับ เอฟเฟกต์ดูซิว่าจะน่ารักเหมือนกันไหม เอามาไว้ตรงนี้เลยนะ 1 2 3 4 5เนี่ย มา เฮ้ย
So cute.
ไอแมวขนาดจิ๋ว <laughs> เออ นะ น่ารัก ดูน้องเหมือนกลัวอะไรบางอย่างฮะหัวตัวนี้ล่ะ กระป๋องควบหัว อ้าว กระป๋องหาย อ๋อ ตอนเด็กๆ แกยังไม่ซนใช่ไหม ตอนโตเนี่ยแกโดนถังควบหัว เออ นะ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก ต่อไปครับ แป๊บ อ้าว อ๋อ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตอนเด็กๆน้องยังไม่เป็นโรบอทนะครับ ยังไม่ได้ใส่แว่น ก็เลยขยับลูกตาเอานะ เฮ้ย เท่ดี เท่ดี อ่ะ ตัวต่อไป แว็บ อ้าว ตัวนี้น่าจะยังไม่ได้ทำนะเนี่ย สงสัยคิดไม่ออกฮะ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ เออ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ อ่ะ หมีฟ้าของเราเป็นเด็กหรือเปล่า เฮ้ย เป็นเด็กโซคิว ดูดิ แก้มสีฟ้าจ้ะ แล้วใส่เสื้ออย่างน่ารัก <laughs> น้องดี เป็นเมฆครับ อ่ะ ไปพร้อมๆกัน เอฟเฟกต์ฮะ ดูแล้วเหมือนอยู่ในโรงเรียนอนุบาล <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นผู้ปกครองนะ อ่ะ โอเค ต่อไปเมโลดี้ อุ้ย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ตัวนี้ อ๋อ พระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วตัวนี้กลายเป็นแบล็คเหรอ เออ จริงด้วย แบล็คมาแทนพระอาทิตย์ครับ แต่ว่าร้องเป็นพระอาทิตย์เฉย เฮ้ย น่ารัก ไม่มีปากด้วย ตาดำล้วนๆเลย เออ น่ารักจริงๆ อ่ะ ตัวต่อไปครับ โจโพ อ้าว ตัวนี้ไม่ได้ทำนะ เออ ตัวนี้ไม่ได้ทำ ก็ยังปกติเหมือนเดิมครับ เสียงเหมือนเดิม โอเค ต้นไม้ล่ะ ทำยัง โอ้ ยัง ต้นไม้ก็ไม่ได้ทำ อ่ะ บอกแล้วว่ายังไม่เสร็จไง อ่ะ ถัดไป เฮ้ย แมคโดนัลล์ ตัวนี้ทำแล้วนะ เฮ้ย น้องน่ารักมาก อือหือ อ่ะ หมอนี่ล่ะทำหรือยัง เอฟเฟกต์ตัวสุดท้าย เฮ้ย พี่ชาย อันน่ะ หน้าตาน่ารักกันทุกตัวฮะ อ่ะ ไปดูกันเลย เมโลดี้ครบทุกตัวฮะ อ้าว แบล็กมาแทน นี่ อ่ะ พระอาทิตย์หายไปแล้ว โอเค ต่อไป voice Mr. Fun อ้าว Mr. Fun ไม่ได้เป็นเด็กว่ะ <laughs> โอเค Mr. Fun ยังไม่ได้ทำนะ ต่อไปเวนด้าครับ เฮ้ย ปุ้ย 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 เฮ้ย ใส่เสื้อพระอาทิตย์ด้วยเฮ้ The Sun มาอยู่ตรงพระอาทิตย์ตรงนี้นะ แล้วน้องก็เป็นเด็กน่ารักครับ เก่งมากลูก ต่อไปพิงค์ของเราล่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักตัวนี้ ดูปากเลยน้อง พูดตามฉันนะ นั่น น่ารักครับ น่ารัก โอเค แล้วก็ voice ตัวสุดท้าย ฮึบ อ้าว บาทหลวงของเรา จีเว่นครับ อยู่ทุกที่ ตอนเด็กๆเขาก็เริ่มสวดแล้วนะ เขาเป็นบาทหลวงแต่เล็กนะครับ <laughs> น่ารักทุกตัวเลยว่ะ อ่ะ ลองฟัง voice ดูฮะ มี Mr. Fun นี่ยังไม่ได้ทำตัวเดียวนะ ตัวอื่นทำหมดแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้สำหรับตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจ เพราะเขาทำเป็นเด็กแล้วเขาจะทำความโหดด้วยเหรอวะ ลองดูซิมันจะเปลี่ยนไหม เฮ้ย ก็ มันเป็น horror mode จริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าความสดใสยังมีว่ะ เอาแล้วเนี่ย เอ้ย มันเปลี่ยน อ๋อ เข้าใจละ dark มาอยู่ตรงนี้ ว่าแต่ว่าพวกนี้ยังเป็นเด็กไหม อ๋อ โตเลยฮะ โอเค พอเป็น horror แล้วน่าจะยังไม่ได้ทำใช่ไหม นี่ ทุกตัวยังครบ โอเค มีแต่ horror ที่เป็น black อย่างเดียวนะ ตัวอื่นเหมือนกับจะยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวลองดูก่อนไหม ตัวอื่นล่ะ มีใครได้เป็นเด็กไหม อ๋อ ยัง คิดว่าน่าจะไม่ทำนะ เพราะว่า โอ้โห <laughs> เด็กๆดูมันจะไม่ดีอะนะ เอาละ โอเค เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลอง mix แบบน่ารักน่ารักดูเลยกันนะ เพราะว่า ถ้าเป็นในแบบ horror เนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ได้แก้นะครับ เพราะว่า จริงๆอยากทำให้เป็น baby แต่มันมี horror ขึ้นมามันก็เลยน่ากลัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูเป็นแบบเด็กๆดูนะ ลอง mix ดูนะ เอาแต่เด็ก เอาแต่เด็กผู้ใหญ่ไม่เอา นี่เด็กหมด แน่ นี่ก็เด็ก นี่ก็เด็ก อันนี้เด็กหมดเลยว่ะ แน่ เด็กทุกคน นี่ก็เด็ก นี่ก็เด็ก แน่ เอาแบล็กมาหน่อย แบล็กมาหน่อย เฮ้ย อย่างน่ารักเลย น้องๆ น่ารักมากฮะ และเราจะเอาแต่เด็ก นี่เด็กอีกแล้ว เวนด้าต้องมา อ่ะ พิงมา โอเค น่ารักมาก เอาหลวงพ่อมาทำเสียกระบวนอีกแล้ว โอเคพี่จิ๊บมิกซ์ประมาณนี้ครับสำหรับ baby Sprunki นะ น่ารักทุกตัวเลยนะครับ ก็เรียกว่าเกือบจะเสร็จแหละ มีประมาณ 1 2 3 ประมาณ 2-3 ตัวที่ยังไม่ได้ทำเป็นเด็กนะครับ แต่ว่าตัวอื่นก็คือ baby หมดเลย น่ารักทุกตัวเลย น้องๆดูสินะ โอเคครับ สำหรับใครชอบนะ เดี๋ยวพี่จิ๊บแปะลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer นะครับ mod ดีๆก็นำเสนอกันมาได้นะ เดี๋ยวพี่จิ๊บทำลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับซีรีส์ Sprunki ก็ต้องขอลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ลาไปพร้อมความสดใสนะ บางครั้งเราก็ต้องดูอะไรที่มันแบบ ไม่ปัญญาอ่อนบ้าง ไม่ horror บ้างนะครับ ก็ดูน่ารักน่ารัก บ้วยแล้วกันนะครับผม ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ